ทักทายเป็นกำลังใจเติมพลังบวกให้กันนะคะดีใจมากๆวันนี้นะคะรักทุกท่านด้วยนะคะเนาะวันนี้ดีออนก็จะขออนุญาตคืนเวลาให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะเนาะก็ได้เวลาพักเที่ยงพักทานข้าวกันแล้วนะคะก็ขอแฟนเพจก็สวัสดีค่ะพี่เพนนะคะบุญทิวายันเจ้าหอก็สวัสดีนะฐานุนะคะพี่เป็นแฟนเพจสวัสดีค่ะน้องระดานะคะคุณไก่น้ำมนต์ก็ทักทายยายุกับแมวจอมซนสวัสดีค่ะคุณตาธัญบุญบอกคุณยายุคนค่ะเนาะทักทายกับพี่พิงพาเพลินนะคะพี่พิงพาเพลินก็สวัสดีคุณรัติมากมลทิพย์นะคะรัติมากมลทิพย์สวัสดีค่ะเดือนผองนะคะม่วนกู้แฟนเพจก็คิดถึงที่พี่ๆทุกคนเลยนะคะเนาะเลิฟเลิฟรับเพชรสีชมพูกันทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ดีออนขออนุญาตจริงๆแล้วนะคะเนาะเจ๊ก็พาลุยทักทายธิดาพรเอ็กซ์สวัสดีจ้านะคะเนาะก็สวัสดีทักทายเป็นกำลังใจกำลังใจกันนะคะสำหรับวันนี้อ่าน้องระดาแฟนเพจก็ทักทายคุณเอ็กซ์ธิดาพรสวัสดีค่ะนะคะเอกพลสังกบุญก็สวัสดีครับคุณธิดาพรเอ็กซ์นะคะน้องก็สวยนะคะยายเหมียว เอฟ ซี ก็ทักทายแสงอ้วนกระสร้างข่อยสวัสดีคุณแสงจ้านะคะประการแฟนเพจก็สวัสดีค่ะคุณนัทฐานุนะคะแม่แสงอ้วนกระสร้างข่อยก็ธัญบุญทักทายเจ๊ก็พาลุยสวัสดีทักทายเช่นกันครับเจ๊ก็นะคะเนาะหากินตามฤดูได้แต่ได้แต่หอยคือเก่าครับนะคะเนาะอบอุ่นค่ะนะคะก็กอดกอดพี่แต้มได้เลยนะคะเนาะพี่แต้มก็ยังยังยังต้องการความอบอุ่นอยู่นะคะเนาะเพิ่มความอบอุ่นเพิ่มกำลังใจให้กันนะคะเนาะจอนนี่จอนนี่สวัสดีทุกคนนะคะเนาะคุณทำนองก็จอยนะคะแม่นายเจี๊ยบชาแนลก็ทักทายมาดามจอยแฟนเพจทักทายจ้านะคะเนาะโชคสุริตาคนส่งตัวไทยทักทายมาดามจอยสวัสดีค่ะน้องพัชชาก็เปิดตาจ้าค่ะคุณไก่น้ำมนต์สวัสดีไหว้สวยกอดค่ะยายไทยนะคะเนาะยายุกับใบแมวจอมซนก็สวัสดีทั้งยี่สิบสามดวงตาค่ะนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่เพชรก็บอกว่าเพจสวัสดีล่ะไข่มุกน้อยค่ะยายแววนาดาวังดีสวัสดีล่ะไข่มุกน้อยนะคะโชคสุตาขนส่งตัวไทยก็ทักทายอีหล่าไข่มุกน้อยสวัสดีค่ะสายฟ้าชาแนลสวัสดีครับบ่าวเนาะเป็นอ่าขอโทษขออภัยนะคะเป็นแอดมินของใครหรือว่าหรือว่าแบบเพิ่งเข้ามาทักทายในห้องไลฟ์ของดิออนเป็นครั้งแรกนะคะเนาะก็ยินดีต้อนรับบอกพี่เพนสวัสดีค่ะพี่เพนแฟนเพจก็สวัสดีค่ะคุณบุญทิวากระดกออนใจพิเชษสวัสดีค่ะคุณไก่น้ำมนต์เอมี่ยุพาก็สวัสดีค่ะพี่ไก่นะคะบุญทิวายันจอหอก็สวัสดีค่ะเนาะเป็นอ่าขอโทษขออภัยนะคะเป็นแอดมินของใครหรือว่าหรือว่าแบบเพิ่งเข้ามาทักทายในห้องไลฟ์ของดิออนเป็นครั้งแรกนะคะเนาะก็ยินดีต้อนรับอ่านผิดยังไงขอโทษขออภัยสวัสดีค่ะเจ้าของบ้านคนสวยสวัสดีเช่นเดียวกันนะคะคุณนิดาขอบคุณมากๆค่ะยินดีต้อนรับนะคะเนาะขอบคุณมากๆนะรออะไรอุ้ยบ่าวแอดเดี๋ยวนี้นะอุ้ยแพรวพราวนะจ๊ะแพรวพราวนะจ๊ะเนาะไปดูคลิปบ่าวแอดมานะคะน่ารักมากๆเลยนะคะดูแล้วก็ได้รอยยิ้มดารุณีด้วยนะคะเนาะจอมสุปกรณ์บอกได้ดูไลฟ์ไม่ได้ดูไลฟ์นานใช่ไหมคะเนาะไม่ไม่ไม่เจอกันในไลฟ์สดนานมากๆนะคะวันนี้ว่างครับนะคะเนาะขอบคุณการสร้างรายได้นะคะเนาะแต่ก็ประสบความสำเร็จค่ะกับการที่ได้มาพบเจอกับเพื่อนๆทุกคนนะคะได้มามีกัลยาณมิตรที่ เจ๊ก็พาลุยสวัสดีค่ะแม่นวลนะคะเนาะ <laughs> ขอบคุณคุณจารุณีด้วยนะคะเนาะดีออนก็เนาะไม่ไม่ไม่สวัสดีค่ะพี่ดีโอนะคะก็สวัสดีคุณทำนองด้วยเช่นเดียวกันนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะ คอมเมนต์นีออนเด้งกลับไปกลับมาขอโทษขออภัยนะคะเนาะคุณนาวมนโอวาทปฏิมากรด้วยนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะธัญญาแฟนเพจกอดค่ะพี่ดานะคะคุณไก่น้องมนทักทายน้องต้อมหากินตามฤดูค่ะยายนางคนงามกอดแม่แฟนเพจทักทายม่วนกรุ๊ปสวัสดีจ้านะคะรัตติมากมลทิพย์สวัสดีค่ะม่วนกรุ๊ปนะคะจิรดาวาเสนางก็สวัสดีค่ะม่วนกรุ๊ปแฟนเพจนะคะม่วนกรุ๊ปแฟนเพจก็สวัสดีครับหากินตามฤดูสวัสดีครับยายนางคนงามนะคะคุณตาธัญบุญทักทายนุชน้อยสวัสดีทักทายครับพี่ดาพากินก็ทักทายยายนางคนงามรักค่ะแม่อ้อยชูไหลค่ะก็ทักทายเจ๊ก็พาลุยสวัสดีค่ะนุชน้อยแฟนเพจก็มาส่งกำลังใจค่ะนะคะน้องก็ขอบคุณกำลังใจจากนุชน้อยแฟนเพจด้วยกระดกอันไตพิเชษสวัสดีจ้าหนูการนะคะเจ๊ก็ครับพี่ไก่คนสวยนะคะยายไทยมักเลาะสวัสดีค่ะแวะมาทักทายค่ะสวัสดีค่ะยายไทยมักเลาะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องนุชน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะน้องอะไรได้นะคะพี่บุญลือก็สวัสดีค่ะอ้ายสองสาวว่าม่วนนะคะสายฟ้าชาแนลสวัสดีครับน้องวีนะนะคะน้องวีนะแฟนเพจสวัสดีคุณเล็กบิวตี้นะคะสันติสวัสดีครับพี่บุญไม้น้องวีนะแฟนเพจเติมพลังบวกให้กับเพื่อนๆอ่าด้วยเช่นเดียวกันนะคะเนาะกับหนึ่งขวบปีนะคะเนาะอ่าถึงแม้ว่าเนาะจะไม่ประสบความสำเร็จในด้านการสร้างเพจก็กอดค่ะแม่อ้อยฉลวยนะคะแม่ใหญ่เพนก็ยินดีด้วยจ้ากับเจ๊ก้อพาลุยนะคะเนาะน้องระดาแฟนเพจก็แม่เบนสวัสดีค่ะคุณเอกพลสวัสดีครับผมแม่เบนนะคะเจ๊ก้อ ทักทายเป็นกำลังใจเติมพลังบวกให้กันนะเขาดีใจมากๆวันนี้นะคะยายเหมียวนะคะพี่แต้มเจหนองแวงก็ไหว้สวยๆค่ะคุณตาธัญบูรณ์นะคะหากินตามฤดูสวัสดีค่ะพี่ธัญญาแม่ว่าฉลวยแฟนเพจก็สวัสดีค่ะคุณเหมียวเรียวเรียวค่อนข้างจะหวังเรียวนะคะเนาะตอนตอนแรกนะคะแล้วก็ได้เครื่องมือมาพอตั้งค่าแล้วก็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 เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็ไทยนะคะหากินตามฤดูก็สวัสดีครับยายไทยนะคะสันติสวัสดีครับยายไทยค่ะน้องระดาก็ทักทายคุณนุชน้อยสวัสดีค่ะสันติก็สวัสดีค่ะพี่น้องระดานะคะ ทักทายเป็นกำลังใจเติมพลังบวกให้กันนะเขาดีใจมากๆวันนี้นะรอบห้องนะคะแสงอ้วนก็สร้างข่อยก็ทักทายเสนองบกทักทายจ้านะคะเนาะ เอมมี่ยุพาก็บอกว่ามาส่งกำลังใจค่ะนะคะขอบคุณกำลังใจจากเอมมี่ยุพาด้วยนะคะเนาะสวัสดีครับพี่ไก่คนสวยนะคะยายไทยมักเลาะสวัสดีค่ะแวะมาทักทายค่ะสวัสดีค่ะยายไทยมักเลาะขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะนุ่นน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะน้องและคุณน้องตูนมากๆนะคะโชคสีตาขนส่งทั่วไทยก็ทักทายพี่เริ่มสวัสดีค่ะพี่บุญลือสวัสดีค่ะสายฟ้าชาแนลนะคะเจ๊ก้อพาลุยก็สวัสดีจ้าโชคฉลวยแฟนเพจด้วยนะคะแม่แม่อ้อยฉลวยแฟนเพจก็ทักทายคุณสันติสวัสดีค่ะกระดงออนไตวิเชษสวัสดีค่ะพี่แต้มเจนหนองแวงนะคะสันติสวัสดีครับแม่อ้อยนะคะขอบคุณกำลังใจจากแม่นวลแฟนเพจด้วยนะคะคุณเอกพลก็สวัสดีครับผมคุณจารุณีนะคะแม่นวลแฟนเพจก็สวัสดีค่ะทักทายกับคุณจารุณีด้วยนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนนะคะมนกู้แฟนเพจก็ทักทายน้องพัชชาจิรานุวัฒน์สวัสดีครับพี่พัชชานะคะเนาะอ่าพี่พิมพ์ค่ะเพลินบอกสวัสดีค่ะยายปราณีของเพจเจ๊ก้อพาลุยพรุ่งนี้เลยนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะเจ๊ก้อนะคะเจ้าเคยตาขนส่งทั่วไทยก็ พี่สายฟ้าทักทายนะคะสวัสดีครับนะคะน้องสายฟ้าชาแนลนะคะพี่เป็นแฟนเพจสวัสดีหลาไข่มุกน้อยพี่บุญมาทักทายครอบครัวบุญบายสวัสดีบาวีกุยสแรนด้วยนะคะน้องขอบคุณมากๆค่ะอีหลาไข่มุกน้อยก็ทักทายครอบครัวมากเลยนะคะน้องก็ต้องขอบคุณมิตรภาพขอบคุณน้ำใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรานะคะที่อ่าเนาะเป็นกำลังใจให้กันทำให้แบบการก้าวเดินของเรานะคะก็ยังมีเพื่อนๆอยู่เคียงข้างอยู่ตลอดเลยนะสวัสดีค่ะพี่หนิงด้วยนะคะเนาะเวบิวตี้แฟนเพจทักทายค่ะคุณจารุมาศนะคะอีหลาไข่มุกน้อยสวัสดีค่ะคุณเล็กบิวตี้นะคะอย่ายุกับแมวจอมซนก็ สวัสดีครับแม่แสงอ้วนกระสร้างข่อยนะคะเนาะแม่แสงอ้วนกระสร้างข่อยก็ทักทายจากกับประการแฟนเพจนะคะคุณเสหนองบกสวัสดีครับทักทายบนโลกออนไลน์มีอยู่จริงนะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆทุกมิตรภาพขอบคุณนะคะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ Facebook ด้วยนะคะเนาะที่ถึงวันนี้ก็ยังมีอะไรที่จะต้องเรียนรู้บนแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนี้อีกเยอะมากมายเลยนะคะเนาะก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จตังบอกสวัสดีครับพี่ดีออนนะคะน้องก็ขอบคุณน้องต้นออดิโอแฟนเพจนะคะน้องต้นออดิโอแฟนเพจก็ทักทายพี่มนแฟนเพจสวัสดีค่ะน้องระดาแฟนเพจบอกคุณนิดาสวัสดีมีความดีให้ดีออนได้ทราบได้ดีใจนะคะน้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ดีออนขอตัวแล้วนะคะน้องขอบคุณมากค่ะดีให้ดีออนได้ทราบได้ดีใจนะคะน้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ดีออนขอตัวแล้วนะคะน้องขอบคุณมากค่ะดาด้วยนะคะเนาะพี่เพนแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณนิดานะคะเนาะพี่มนแฟนเพจก็สวัสดีครับทักทายกับน้องระดานะคะคุณนิดาก็บอกว่าแม่แวะมาส่งกำลังสวยนะคะยายเหมียว เอฟ ซี ก็ทักทายแสงอ้วนกระสร้างข่อยสวัสดีคุณแสงจ้านะคะประการแฟนเพจก็สวัสดีค่ะคุณนัทฐานุนะคะแม่แสงอ้วนกระสร้างข่อยก็ตอนวันที่สี่ของเจ๊ก็วันที่เจ็ดนะคะเนาะเดือนเดียวกันทำมาพร้อมๆกันเลยนะคะเนาะธิดาพรเอกบอกสวัสดีเจ้าน้องระดานะคะเนาะก็ทักทายกันนะคะนัทฐานุทองภูก็ทักทายกนกออนยายเหมียวป้าการคุณพี่แสงด้วยนะคะเนาะแม่อ้อยช่วยแฟนเพจก็คุณแสงทักทายค่ะสันติเจ๊ก็มาส่งข่าวเป็นข่าวที่แบบดีมากๆเลยนะคะน้องตากับยายพากินพาเที่ยวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณดีออนนะคะเนาะ อาดีออนยังไม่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 ได้ผ่านทำเพจค่อนข้างจะขาวสะอาดพอสมควรเหมือนน้องระดานะคะเวลาตั้งค่าอะไรก็ได้เร็วนะคะเนาะเจ๊ก็พาลุยก็สวัสดีจ้ากับแม่เบนสตอรี่ด้วยนะคะเนาะวันนี้ดีออน สวัสดีอ่าคุณสันติสุดหล่อด้วยนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะเขยบ้านนอกสวัสดีครับสาวอุบลนะคะสาวอุบลพาล้อเดนมาร์กก็สวัสดีทุกคนนะคะเจ๊ก็พาลุยก็ bye bye จ้าไปทำงานไปทานข้าวกันจ้านะคะเนาะน้องระดาแฟนเพจให้คุณดีออนได้ค่ะสาธุสาธุกับน้องระดานะคะเนาะแต่ตอนนี้คุณทัศนีค่ะนะคะพี่ลิฟบิวตี้ก็ทักทายทัศนีสายบุญสวัสดีค่ะเจเจก็สวัสดีค่ะคุณทัศนีสายฟ้าชาแนลสวัสดีครับคุณเล็กบิวตี้นะคะตอนนี้ก็เริ่มหายแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะดีออนก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะเนาะวันละหนึ่งชั่วโมงนะคะเนาะก็จะไม่เยอะไปกว่านี้แล้วนะคะคุณกำลังใจจากพี่บุญลือบุญลือด้วยนะคะเนาะโชคเสตาคนส่งทั่วไทยทักทายพี่สายฟ้าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ก๊อฟแฟนเพจนะคะพี่ก๊อฟบอกทักทายค่ะนะคะเราวุ่นวายทักทายพี่บุญลือสวัสดีค่ะน้องตูนชนะก็ ทักทายพี่คุณพยอมแฟนเพจสวัสดีนะคะเนาะบ่าววีคุยแสดงสวัสดีจ้าน้องตูนเชียนะค่ะคุณบุญทิวานะคะเนาะคุณนิดาบอกจับมือเพื่อนๆทุกคนในห้องไลฟ์นะคะเนาะก็จับมือเติมกำลังใจเติมพลังบวกเติมกำลังคนกันได้เลยนะคะเนาะออนค่ะแม่อ้อยฉลวยบอกน้องชัดเจนสวัสดีค่ะบอกแอฟแฟนเพจก็ยายเหมียวจ้วนนะคะเนาะเจ๊ก็พาลุยสวัสดีค่ะยายเหมียวนะคะหากินตามฤดูก็สวัสดีค่ะพี่ชัดเจนบอกแอฟแฟนเพจด้วยนะคะเนาะบอกแอฟแฟนเพจบอกคุณเอมมี่สวัสดีครับนะคะสันติพมาราภาจันทบุรีก็สวัสดีครับปากการนะคะพี่แต้มเจนองแวงก็เอมมี่เอมมี่กอดกอดกอดนะคะน้องแม่อ้อยฉลวยแฟนเพจก็ทักทายค่ะบ่าวแอดนะคะน้องจันทบุรีด้วยนะคะน้องสายฟ้าชาแนลสวัสดีครับคุณบุญไม้นะคะไอ้สองสาวว่ามวลทักทายน้องวีนะสวัสดีด้วยครับนะคะเนาะเจก็พาลุยสวัสดีจ้าน้องธนาวดีนะคะรัติมากมลทิพย์สวัสดีคุณจิตรดานะคะจิตรดาวาเสนังทักทายพี่ธนาวดีแหวนเพชรจ้ายินดีค่ะนะคะน้องบนผู้แฟนเพจก็สวัสดีครับพี่เดือนผ่องนะคะเนาะสวัสดีพี่เพนนะคะเนาะพี่บุญไม้มาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะเจ๊ก็พาลุยทักทายครอบครัววุ่นวายสวัสดีจ้านะคะเนาะสวัสดีคุณยายเบลนาดาสวัสดีคุณดีทักทายกับแม่ใหญ่เพน